Can you break my bones? Will you tear my skin? Can you taste my lust? Can you feel my sin? See, I'm a waste of life.
เรื่องของคิดกู
เฮ้ยมันจะน็อกต้นมันจะน็อกเออ
ติดรถอีก
อะไรนะ
ครบอ่ะ
เฮ้ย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 เราดับด้วย
เฮ้ยน็อกสองน็อกสองน็อกสอง
เออแก้ตัวแก้ตัวเฮ้ยแก้ตัวแก้ตัวเม็ดเดีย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 วขอเม็ดเดียว
เอาเกมไม่ใช่ปะ
สามสาม
มากูเลย
ค่อยค่อยค่อย
สวยต้นสวยต้นอีกตัวหนึ่งวะ
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ถ้าสมมติอีกลูก
สวยหัวเราะ
ต้นมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้นั่นแหละ
เอามึงได้ได้
สวย
อันนั้นศพขวาบน
สวย
มีอีก
ตาบอกเหมือนกัน
ปากน็อกปากเขามันมีเขาไม่มีตัวนึง
สวยต้น
ปัญญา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 สมองแล้วสมอง
มีติดที่ไหน
กลัว
มันนอนอยู่
เด้อ
มาที่มาที่น้องหนึ่งเจ็บมากตัวนึงอยู่ตรงรถ
มีตัวอยู่มากูวิดีโอ
อันหนึ่งสองขอต้นไม้น้อง
สวย
น้องเต้น้องเต้
เย้เจ๋งว่าเดี๋ยวเราบอกว่าเราบอกว่าอยู่นะเว้ย
น้องหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งได้มาหนึ่งได้มาหนึ่งน้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งโอ้ยที่โดนล้า
มันอยู่ดูเหานั่นดิ
มาแล้วมาแล้ว
น้อง
ดูตัวนั้นสวย
ยิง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 สวย
เฮ้ยเฮ้ยน้องน่าไม่ต้องมีเอาไม่เอาน้องข้าเออเออ
โอ้ยแม่ทำงานนะต้นที่ไหนอยู่ข้างบนนี่จะท้ายแล้วปะ
มองไม่เห็นลงเป็นบ้านล่างเจ็บสวยนี่มันเดินตรงผมละเห็นแล้วหน้าบ้านทางขวาเจ็บมากเจ็บมาก
อยู่ไอ้ต้นอ่ะเห็นไหมไอ้ต้นอ่ะเจ็บละมันเป็นนั่นแหละ
ลูกสวยสวยสวย
โอ้ย
น็อกสอง
สวยชุบได้ชุบได้ชุบได้
น็อกสอง
หินล็อก
ไ
ไม่
ไอ้เหี้ย
ย่ามันเยอะย่ามันเยอะย่ามันเยอะ
ยากยากเยอะสมอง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 
เยอะเยอะสองตัวสองตัวเจ็บตัวเจ็บตัวนึง
อ๋อไอ้ตีตีไอ้แต่ตีเหี้ยน่ะ
ก็ไหนนะต้น
หินต้องหินต้องหินสองตัวมี
น็อกสอง
ตัวเอาต่อเอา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 
โค้ดหินหินหินซ้ายนอกกันนะ
เขาอยู่นี่ตัวนึง
อย่านี่
ก็ไหนฟรีเลยพวกมึงอ่ะ
ไม่น็อกหนึ่งแล้วน็อกหนึ่งแล้วน็อกสองน็อกสองน็อกสองสวยเตี้ยหมดเตี้ยหมดแต่หลังไม่เมื่อกี้มันอยู่นี่เว้ยไม่ได้เมื่อกี้อยู่นี่
สวย
สวย
เดี๋ยวขวา
ตัวเนี่ยตัวใกล้ตัวชิดตัวชิดตัวชิด
ระเบิดมา
มาสามไม่ต้องอยู่มาสามกูไม่ทำกูมันปั๊มยามันเจ็บมันทำกูแล้วกูไม่
ได้ได้ได้
นี่แม่งแหลกจัดเลยเมื่อกี้สวยต้น
ตัวเดียว
ตัวท้ายตัวท้ายตัวรอตัวรอตัวรอสวยกูแฟดให้ปูปั๊มยานับไป
ต้องลงนะโอ๊ต
ไปไป
เอาแล้วมามามา
ยึดเลยนะเว้ยเอาคนออกมา
ข้างหน้าผมเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่ได้เข้าทุกวันเที่ยวอย่างจนที่เกมตายตายจะตาย
เสือกข้างนอกตายเอ้าเอ้าได้นี่หว่า
สวย
ต้นสายได้รถ
เห็นไม่จนเอ็น
หมดสวย
สวย
เหรอ หนึ่ง เจ็บเจ็บ
ไว้อีกตัวนึง
หมดแล้ว เดี๋ยวรอรอรอ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
กูมาช่วยละ
ไม่มีรถด้วยเหี้ย
หมดแล้วแต่รถมันเนี่ย
กูไม่มีรถ
เอาข้างนอกอยู่ข้างนอก
ทำมาก่อน
ผมกลัวเบอร์ลิวยิงไม่โดน
สวย
โทรได้โทรได้โทรได้
สวย
พยายามพยายามไม่เอา พยายามได้
ตามรับจบทุกสถานการณ์
สะพานรับเจ็บไง
หลุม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 นี้หลุมนี้หลุมนี้ทำแล้วมาแล้วเออ
ไปไปตามปะตรงนี้ปะเออ
โอ้โห แล้วคุณตี้ ต้นเออ
เนี่ยเนี่ย สวย
เออแล้วเนี่ยมากระจุกที่เดียวกัน โดนแฟดเต็มหน้าเลยเฮีย
อุ้ยข้างในห้องลึกห้องลึก ห้องลึก
สวย เล่นชุบเลย
นะบ้านนี้หน้าต่างซ้ายสุด
สวย
เอาไหน คนวะ
เราสาม
สวย
สาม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 ป่ะเนี่ย